สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ เป็นช่องที่นำความรู้หลากหลายศาสตร์การแพทย์นำมาประยุกต์ทั้งแผนปัจจุบันแผนไทยแผนจีนการแพทย์ชะลอวัยบางส่วน นำทุกอย่างมาผสมผสานในการรักษามีการตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสตอน 2 ทุ่มครึ่งมีการไลฟ์สดทุกวันนะครับที่สะดวกที่ไม่ได้ลาพักร้อนไปไหนนะหรือว่าไม่ได้ติดธุระไปไหนหรือว่ายกเว้นวันเสาร์นะที่หยุด การไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายของการไลฟ์สดก็จะมีการตอบคำถามสำหรับคนไข้ที่มารักษาไปแล้ว ที่โรงพยาบาลชัยอรุณเวชการจังหวัดพิจิตรหรือตรวจรักษาแบบออนไลน์ไปแล้วหรือคนไข้ใหม่นะครับที่ต้องการสอบถามเบื้องต้น รวมถึงน้องๆที่ต้องการตรวจโรคก่อนการเกณฑ์ทหารเพื่อเพิ่มความมั่นใจนั่นเองนะครับ วันนี้เราคุยกันในเรื่องของ ครีม นะหรือว่ายาทา นะที่เป็น ointment เป็นครีมหรือว่าเป็นสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เอามาทาเพื่อรักษาโรคสะเก็ดเงิน โรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังโรคเชื้อรากลากเกลื้อนนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง บอกนะครับว่าสรรพคุณเขาเนี่ยรักษาอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะ ผิวหนังแห้งนะ ผิวแพ้นะครับ ลมพิษนะเชื้อราเรื้อรัง นะสะเก็ดเงินคันโรคผิวหนังสังคังกลากเกลื้อน ผดผื่นคันนะ อะไรประมาณนี้แล้วอะไรฮะบอกว่ายุบแห้งหายคัน <laughs> มันหายคันหมดเลยครับต้องมีสเตียรอยด์เนี่ย นะ แล้วก็ไอ้ที่สำคัญนะครับ ปัญหาคือบอกว่าไม่กลับมาเป็นซ้ำเนี่ย โอ้โหมีแต่คนแห่แหนก็ไปซื้อครับ แล้วซื้อแบบไหนฮะราคาถูกๆนะ ราคาไม่แพงนะพอ100 200หรืออะไรประมาณนี้มันไม่แพงมากเท่าไหร่ เหมือนแบบราคาให้แบบน่าลองอ่ะ นะเราเน้นโฆษณาที่หนักๆเยอะๆนะครับ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ยทาแล้วมันอ๋อมันยังเห่อขึ้นเอ้ยไม่เป็นไรว่าทิ้งไปเถอะ ยังไงครับ แล้วถ้าเกิดใช้เป็นสัก10 ล้านคนเอาสักล้านคนก็พอ ตีสักหลอดละ100นะ เขาได้ไปแล้วครับ100 ล้าน <laughs> นี่ไง จากยุทธวิธีการโฆษณาโหมหนักๆนะครับแล้วก็ใช้ราคาที่มันไม่ถูกไม่แพงมาก น่ารักน่าลุ้นนะเอ้ยลองแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วโฆษณาอย่างดีมี คนนู้นบอกทาแล้วหายคนนี้บอกเอ้ยทาแล้วดี อย่างนี้แหละครับนะแต่เราจะพิสูจน์ได้อย่างไรครับว่า ไอ้ครีมตัวนั้นน่ะ มันมีสเตียรอยด์หรือเปล่า หรือว่ามันแค่ลดการอักเสบเฉยๆแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เห่อขึ้นมาใหม่ เพราะมันไม่ได้รักษาที่รากเหง้าของโรคภัยไข้เจ็บ นะผมใช้คำว่ารากเหง้าของโรคภัยไข้เจ็บนะควบกล้ำยังดีอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รักษารากเหง้าของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ที่ผิวหนังของคุณ โอกาสถามว่ามันจะหายไหมล่ะครับ มา ไม่หายครับ แล้วแต่ละคนนะครับที่เป็นเรื้อรังมานานๆนะ10 ปี30 ปี40 ปีขอโทษครับ มันจะมีวินิจฉัยเดียวเหรอ บอกสังคังเป็นเชื้อราเรื้อรังเป็นวินิจฉัยเดียวเหรอครับ มันเป็นอย่างอื่นได้ด้วยหรือเปล่า นะไม่งั้นหมอทั่วไปเขาก็รักษากันหายแล้วสิ นึกภาพออกไหม นะเพราะฉะนั้นนี่มันจะไม่หลุดออกมาที่แบบต้องมาซื้อของในโซเชียลมีเดียต่างๆจะต้องไปซื้อ ครีมนะต้องไปซื้อยาทาต้องแชมพูต้องสบู่นะต้องไปตรวจการแพ้อาหารต้องไปอู้นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย มันไม่ต้องอย่างนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ มีการใช้ยาทาพวกนี้อยู่ ระวังให้ดี นะเดี๋ยวผมจะพูดซ้ำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันไม่ได้ไลฟ์สดหรอก แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกทีนึงนะครับมันเนื้อหามันอาจจะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน นะไม่อยากจะแบบโอ้โหทำให้ เขาขายไม่ออกแต่ถามว่าขายออกไหมโอ้โหขายออกครับมีคนดูผมน้อย ไม่ได้ดูเยอะหรอก นะเพราะฉะนั้นนี่ใครนะครับที่มีโอกาสที่ดูคลิปแล้วเนี่ย สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้เนี่ยโอเคเลยแจ๋วมากนะเพราะฉะนั้นนี่ยังไงเดี๋ยวผมจะพูดวันพรุ่งนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรบ้างนะครับที่อาการที่จะบ่งบอกว่าเฮ้ยมันมีสเตียรอยด์หรือเปล่าวะเนี่ยอยู่ในตัวยาตัวครีมเนี่ย มันขายดีเหลือเกิน เฮ้ยทำไมวะเฮ้ยโอ้โหใช้ดีเหลือเกินคอมเมนต์ดีมากเลยมีคนมาบอกโอ้โหครีมขายดีมาก นะแล้วเขาขายไม่ใช่หลักร้อยหลักพันคนนะครับเป็นหลักล้านหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านคน นะแล้วคุณคิดดูสิครับว่าเขาซื้อกันไปเนี่ย เขาดีกันช่วงแรก นะแล้วยังไงฮะยาได้หยุดครับ หยุดเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้น นะเพราะฉะนั้นนี่ใครนะครับที่ใช้ยาที่ซื้อตามโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วบางคนก็บอกเฮ้ย มันไม่มีสเตียรอยด์นะโทรศัพท์ไปถามมั่ง ส่งข้อความ inbox ไปถามมั่งมีสเตียรอยด์ไหมร้อยทั้งร้อยครับ ผมบอกรับประกันได้เลยบอกไม่มี เขาก็ยืนยันมาบอกเหมือนเดิมเขาบอกไม่มีสเตียรอยด์ อ้าวเอาละสิ แล้วยังไงอ่ะก็ซื้อมาใช้สิจ๊ะรออะไร นะ บางทีนะครับคนที่ขายเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าผลิตภัณฑ์ของเขามีหรือไม่มี เข้าใจความหมายไหมคือรับต่อมาแล้วมาทำแบรนด์ใหม่นะซื้อมาทีละเยอะๆนะแล้วก็มาทำแบรนด์เองแล้วก็มาโฆษณานะหรือรายใหญ่จริงๆนะรู้ทั้งรู้ว่ามันมี แต่ก็เอามาขาย เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนใช้แล้วเนี่ยมันจะติดสเตียรอยด์ที่อยู่ในครีมตัวนั้น นะแล้วก็หยุดใช้ไม่ได้ นะบอกอ้างว่าเป็นสมุนไพร อ้างว่าเป็นสารสกัดนู่นสารสกัดนี่ นะครับ แล้วหยุดใช้ไม่ได้ของคุณ แล้วยังไงฮะอ๋อก็ซื้อกันไปตลอดชีวิตไง ด้วยความว่าโรคนี้รักษาไม่หายนะ อันนี้อย่างแรกอย่างที่สองคือ โฆษณาแบบว่าเอ้าทาแล้วหายขาดโอ้โห ผมอยากให้ไปร้องสคบจังเลยใครที่ซื้อไปแล้วใช้แล้วมันยังเห่ออยู่เนี่ยตามที่ก็บอกว่ายุบแห้งหายคันไม่กลับมาเป็นซ้ำเนี่ย โอ้โหอยากให้มีสักคนหนึ่งนะไปฟ้องร้องเรียนสคบนะครับ ถ้ามันเป็นซ้ำขึ้นมานะเพราะโฆษณาเขาเรียกว่าเกินจริง นะมันควรจะได้รับการที่จะ พิพากษาดูบ้าง ว่าไปโฆษณาเกินจริงแล้วหลอกให้คนไปซื้อนะด้วยราคาที่มันไม่แพงเนี่ย แล้วคุณก็ได้เงินไปนะ แล้วก็ให้คนอื่นเขาเสียเวลาเสียโอกาสในการที่จะรักษาในแนวอื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ใช้กันว่าเอ้ยทามันดี โอ้ไปบอกเพื่อนบอกฝูงบอกคนอื่นว่าเอ้ยใช้ยี่ห้อนี้สิเอ้ยใช้แล้วดี แต่ขอโทษครับอย่าได้หยุด <laughs> หยุดเมื่อไหร่เฮอเมื่อนั้น นะโดยเฉพาะอะไรครับไอตัวสมุนไพรหรือครีมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสารสกัดเพื่อลดการอักเสบ นะฟังให้ดีนะฮะทุกอย่างนะครับครีมที่บอกลดการอักเสบลดอาการคัน นะ แล้วยุบเร็วหายไวโอ้โหอันนั้นแหละครับตัวดีเลย อย่างน้อยมันมีลดการอักเสบเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจากสเตียรอยด์ก็ได้อย่างแรก อย่างที่สองเอ้ามีจริงลดการอักเสบจริงแต่ไม่มีสเตียรอยด์ โอเคอันนี้ผมเชื่อนะครับแต่ถามว่ามันรักษาที่รากเหง้าของโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่า ไม่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครไปซื้อนะครับคุณก็จะใช้ของเขาไปตลอดชีวิต เขาขายคุณได้ตลอดชีวิตจริงๆนะหยุดใช้ไม่ได้นั่นเองนะจนกระทั่งมีความเฉลียวใจ หรือว่าความเอ๊ะมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วจ่ายไปเยอะแล้วครับนะแล้วคิดดูแล้วกันครับคนจ่ายเนี่ยทีละน้อยทีละน้อยทีละแล้วหลายหลายคนนะ คนขายไม่รวยตายเหรอครับ นะเพราะฉะนั้นอย่าหลงไปเป็น เหมือนคล้ายๆติดกับการโฆษณาชวนเชื่อแบบนี้ นะอันนี้ผมย้ำเตือนมานิดนึงนะด้วยความที่ผมดู เนี่ยเรื่องเขาขายของเนี่ยโอ้โห โฆษณากันแบบ เหมือนหามรุ่งหามค่ำโฆษณากันตลอด 24 ชั่วโมงนะเพราะมันอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย แล้วมีคนก็จะต้องหลงเชื่อเข้าไปแล้วก็บอกสนใจสนใจสนใจเต็มไปหมดเลย นะแล้วก็ลองได้ซื้อกันไปนะแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ไม่ได้ผลครับ ถ้าเกิดว่าเอามีสักได้ผลนะสักคนหนึ่งนะอันนี้บอกว่าโอเค ยาของคุณโอเคดีจริงนะแต่ถ้าเกิดว่ามันได้ผลซื้อไป100 คนได้ผลทั้ง100 คนเนี่ยโอเค เห็นด้วยเลย นะแต่คิดว่ามันไม่หายครับเพราะมันแค่ลดการอักเสบไม่ได้รักษาที่รากเหง้าของโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันมีสเตียรอยด์ไม่มีสเตียรอยด์นะตามดูนะคือผมเองเนี่ยสามารถดมกลิ่นได้นะในหมายถึงยาแผนปัจจุบันนะที่เป็นยาตลับเนี่ยหรือหลอดก็แล้วแต่ ผมสามารถดมกลิ่นทราบได้ว่าเนี่ยอันนี้มีสเตียรอยด์นะเวลาที่คนไข้เอามาให้ดูเนี่ยปรากฏเฮ้ย หมอชื่อยาไม่มีมันได้มาจากคลินิกนะผมก็เอามาเดินเปิดแล้วก็ดมดูโอ้โหสเตียรอยด์ชัด <laughs> มันจะมีลักษณะกลิ่นของมันเฉพาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปเรา ตาสีตาสาชาวบ้านจะรู้ได้ยังไงแล้วมันมีสเตียรอยด์ หนึ่ง วิธีแรกเลยก็คือไปส่งตรวจทางวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายสูงครับส่วนใหญ่ก็ไม่ทำกัน นะเพราะมันราคาแพงนะ อันที่สองก็คือสังเกตจากการหลังการใช้ครับ ทาได้ครับไม่ได้ว่าอะไร ถ้ามันมีสเตียรอยด์จริงนะครับอาการคันหรือเป็นผื่นการอักเสบแดงๆเนี่ยโอ้โหยุบไวเหลือเกิน คืนเดียววันสองวันนะภายในอาทิตย์เดียวโอ้โหยุบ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 เลย บางคนบอกโอ้โหไม่ถึง3 วันเนี่ยยุบเรียบ นะ ขึ้นอยู่กับความแรงของสเตียรอยด์ไง ถ้าแรงมากโอ้โหคืนเดียวทาครั้งเดียวยุบเรียบเลยนะเช่นเดอร์มาเวต นะอันเนี้ยแรงสุดๆแล้ว เข้าไปในใต้ผิวหนังได้ดีนะครับ บางคนทาขนาดกลางอาจจะประมาณสักวันสองวันแต่มันยุบลงเรื่อยๆค่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดขนาดอ่อนโอ้นานหน่อยประมาณสักเป็นอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้คืออันที่สองนะครับสังเกตหลังการใช้ว่าผื่นมันยุบดีหายคันไวนะครับแล้วเร็วนะ แบบที่สาม คือหยุดใช้ครับ ลองดูสิ พอชุบเฮ้ยมันยุบเรียบแล้วไอ้ลองดูสิ พอหยุดใช้ดูนะครับอย่างน้อยไม่เกิน2 สัปดาห์นะครับท้าตรงนี้เลย นะเดี๋ยวมันเห่อกลับมาใหม่ <laughs> แล้วไงอ่ะลามมากขึ้นกว่าเดิมอีก นะเคยมีไหมนะเพราะฉะนั้นนี่ใครนะครับที่ใช้สเตียรอยด์มาแล้วแล้วไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า ลองทำแบบนี้ดูครับ นะถ้ายุบ หยุด แล้วเห่อขึ้นบางทีลามมากกว่าเดิมอันนั้นคือลักษณะของสมุนไพรหรือครีมหรืออะไรก็แล้วแต่ยาทาที่มีสเตียรอยด์ ไม่ใช่แค่ครีมหรือยาทานะครับ เดี๋ยวนี้มีในแชมพูสระผมเอ่ย ตัวสบู่สระ อาบน้ำเอ่ยนะครีมนวดเอ่ยว่าไม่ได้สเตียรอยด์แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ นะบอกว่าโอ้เป็นหนังศีรษะแล้วใช้แล้วมันหายยุบคันเบาคันเป็นที่ตัวโอ้โหใช้อาบน้ำแล้วเบาคันเหลือเกินผื่นยุบลง มีแล้วนะครับ แล้วผมมีคนไข้ที่ใช้แล้วแล้วมันเห็นผลด้วยคือมันเบาคันจริงครับ นะพอมันคันๆอยู่เนี่ยโอ้โหใช้อาบเลยนะ สักแป๊บเดียวโอ้โหหายเลย เบาคันไวมากภายในวันต่อวัน นะแต่อย่าได้หยุดครับ นะผมมาความแตกจากอะไรครับ จากรักษากับผมไปแล้วเนี่ย นะมีอยู่ท่านหนึ่งนะรักษาโอ้โหซื้อของญี่ปุ่นนะเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นเลยฮะ แล้วก็ขายราคาสูงด้วยแพงด้วยนะเป็นสบู่เหลวอาบน้ำนะครับ ปรากฏว่ารักษากับผมแล้วผื่นอย่างนี้ยุบลงยุบลงยุบลงเรื่อยๆบางลงบางลงเรื่อยๆนะครับ เขาก็แบบเอ๊ะมันมีอาการเหมือนเห่อเห่อยุบยุบครับ นะผมก็เลยบอกเอ๊ะตอนนี้ใช้อะไรอาบน้ำอยู่อ๋อใช้ตัวเดิมครับหมอ ตัวไอ้ที่ข้างขวดมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเป็นสบู่เหลวอาบน้ำราคาแพงด้วยนะ ผมก็เลยบอกเอาลองให้หยุดสิ ลองหยุดดูนะฮะว่ามันเปลี่ยนไปใช้สบู่เหลวทารกนะสบู่เหลวทารกสูตรธรรมดา นะ ปรากฏว่าโอ้โห เห่อคันเลยครับ นะมันมีอาการถอนสเตียรอยด์นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นทุกวันนะครับที่เขาใช้นะคือการใช้สเตียรอยด์ที่ผิวหนังเขา โดยเขาไม่รู้ตัว นะพอหยุดการใช้ปุ๊บสบู่เหลวที่ว่าเนี่ยโอ้โหเห่อคัน นะแต่เห่อไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่คือสเตียรอยด์มันอาจจะได้ไม่ได้แรงมากมาย นะแต่ก็ มันบวกมีแน่ๆนะเรื่องของการที่มีสเตียรอยด์มาเพราะว่าหยุดแล้วเนี่ยมันอาการปะทุขึ้นเห่อขึ้นนั่นเองนะครับของผื่นที่เป็นอยู่นะเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คทดสอบง่ายๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพูดซ้ำอีกทีเรื่องนี้นะเป็นเรื่องใหญ่มากต้องพูดหลายๆครั้งหลายๆวันด้วยมันจะทำให้มันซาบซึ้งแล้วก็เข้าไป ถึงคนที่เขาไปดูโซเชียลต่างๆนะครับแล้วให้พิจารณาดีๆว่าเฮ้ยจะซื้อจริงเหรอ มันมีเหรอยาทาที่หายนะครับเพราะอะไรฮะ เพราะผมรักษาทุกคนนะครับที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือว่าที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ย นะสะเก็ดเงินผมไม่ได้รักษาด้วยยาด้วยซ้ำนะครับแต่ยกเว้นบางคนที่มันเป็นสองโรคในคนคนเดียวกันผมจะมียารับประทานเท่านั้น ในการรักษาโรคต่างๆที่เป็นเรื้อรัง นะไม่มีนะครับคนไข้ที่ผมหายขาดแล้วใช้ยาทาอย่างเดียว นะฟังให้ดีนะครับผมหายขาดหลายคนแล้วนะที่กลับมาใหม่ๆนี่คือโรคใหม่ทั้งนั้นเลย ที่กลับมาปรึกษาใหม่หมอ มันเป็นโรค คันขึ้นมาใหม่อีกแล้วเป็นผื่นนู่นนี่นั่นถามไปถามมาโรคใหม่ครับ ไม่ได้เป็นโรคเก่าแล้วก็ไม่ได้เป็นที่เก่าด้วยนะเนี่ยล่าสุดก็มีนะครับพระนะ เป็นตามตัวนะหัวนู่นนี่นั่นปรากฏว่าเอามีมาคันอยู่แค่ตรงนี้ นะก็เลยเหมาว่าเอ้ยสงสัยเป็นโรคเดิมจริงๆไม่ใช่ นะครับโรคใหม่ขึ้นมานะผมก็เลยให้ไปรักษาที่คุณหมอใกล้บ้านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าหายจากยาทานะครับโอ้ยเขาหายกันไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาโอ้โหขวนขวายหาซื้อยานู่นนี่นั่นกันเยอะแยะไปหมดนะไหนจะมีคลินิกนะที่รักษาสะเก็ดเงินโดยตรง ไหนจะมีโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลผิวหนัง โอ้โหเยอะแยะไปหมดคนนี่ต่อคิวกันแน่นเชียว นะไม่งั้นหายกันไปหมดแล้วครับยาทาเนี่ยผมบอกเลยนะเพราะฉะนั้นนี่มันไม่มีนะครับยาทาที่จะทำให้แบบโอ้โห หายนะจากการที่ทายาที่มันมีส่วนผสมของสเตียรอยด์แล้วเราไม่รู้ นะมันจะอาจจะหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า นะ <laughs> อันนี้ไปพิจารณากันเองนะเพราะฉะนั้นนี่ยาทาไม่หายขาดแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะมันมีอาการติดสเตียรอยด์ แล้วก็มันมีอาการถอนยาสเตียรอยด์นั่นเองนะใครที่ยังไม่เคยฟังผมเดี๋ยวยังไงลองไปรีวิว คลิปเก่าๆดูนะมันมีลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ เอาละครับประมาณนี้นะมาย้ำเตือนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับพูดให้มันกระจ่างแจ้งขึ้นนะครับ คุณบุญลือสวัสดีครับคุณวิวัฒน์สวัสดีครับบอกว่าผมใช้เดอร์โมเวตหลายปีพอหยุดเกือบตายครับ <laughs> นั่นแหละครับคนที่ใช้เดอร์โมเวตเนี่ยโอ้ย หนังชีวิตนะปวดหัวทั้งคนไข้และหมอนะ คุณเพียงพรสวัสดีครับนะเป็นไงบ้างครับฉีดแล้วยุบดีเบาคันไหมครับนะครั้งหน้าคงไม่กล้ามาแล้วมั้งกลัวเข็ม <laughs> คุณมายุราสวัสดีครับ สวัสดีครับหนุ่มสาว TikTok นะฮะ เอาละวันนี้ผมขออนุญาตพูดเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่แล้วกันนะ เอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะครับเรื่องของ ยาทาหรือครีมสมุนไพรนะครับที่เอาไว้รักษาสะเก็ดเงิน มันมีสเตียรอยด์ยังไง มีวิธีทดสอบแยกแยะอย่างไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะพูดซ้ำอีกทีแล้วกันจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะครับตอน สองทุ่มครึ่ง วันนี้หมอพูนทวีไปก่อนครับการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคน เพียง <laughs> สวัสดีครับ